สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม ไปไสแต่เช้าแท้
ครับ
สวัสดีปังปอน ไปโรงเรียนเหรอ
จ้าคุณลูก
จ้า จ้า เอา เดี๋ยวก็เดินทางแล้ว
ครับ ไปส่งลูกสาวไปโรงเรียนแล้วนะครับ
โอเค โอเค โอเค
ครับ
พี่น้องครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับผม เดี๋ยวก็เดินทางไปอุดรแล้วนะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะครับ ก่อนเดินทาง นี่มีเห็นยัง ทำอะไร
โอ้ย กินแข้ว
กินข้าวกับอะไรน่ะ
กินข้าวเขาก็อิ่มกับปลาทอดกับลาบหมูออกมาจากบ้าน
โอ้
ก็อิ่ม
เป็นห้องเลยตอนนี้
แม่นจะเป็นห้องเลย
สิออกไปแล้วติ
ครับ
โอเค โอเค
ออกไปหาเด็กน้อยแล้ว
เออ พอดีแม่ลำไยกำลังมา
แม่นบ่
แล้วกำลังเขาเลี้ยวเข้ามา
ครับ
โอเค เดี๋ยวเจอกันที่โน่น
ครับผม
โอเค โอเคครับ
มันออก 3 โมง
แม่น 3 โมงเช้า 9 นาฬิกาครับพี่น้อง เดินทางนะครับ เดินทาง 9 โมงเช้า อันนี้ก็ 8 โมงครึ่งแล้วนะครับ พ้อกันพี่น้องบ้านเหลื่อมมื้อแลงนะครับ สอดแจ้งสอดฮุ่งกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ สตาร์ทรถกันสนั่นหวั่นไหวแล้วนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ เจอกันแน่นอนนะครับ นี่หกล้อก็เตรียมตัวแล้วครับ พร้อมแล้วบ่นี่
พร้อมแล้วครับ
เตรียมพร้อมแล้วบ่นี่
แม่นครับ
โอเค เดินทางปลอดภัย เดินทางปลอดภัยนะครับทุกคน รถส่วนหนึ่งไปแล้วนะครับ รถส่วนหนึ่งไปแล้วครับพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งก็จอดอยู่บ้านพักเด็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ เออ เออ สร้างหยังอยู่ ฉันถามแหน่ว่าสร้างหยังอยู่
กำลังเข้าห้องว่ามันเอากล้องเห็นยางงอกงอก
เอ้า มันได้เวลาเดินทางแล้ว
บ่ทันพออัน
9 โมงเช้าแล้ว
บ่ทันอันท่านหลวงพี่เลย
หลวงพี่เขาสันอัน สันแต่เช้าเขาก็เฮ็ดงานเลยเด้
โอ้ย ตรงเวลาเนาะหลวงพี่
ข้อยตื่นแต่ตี 5 พุ้น
บ่ตื่นแต่ตี 4 หัวหนึ่งเขา
มันนอนอ่ะ มันนอนเร็ว นึ่งข้าวละติ เอาบรรยากาศช่วงเช้าๆ ก่อนเดินทางครับ
ทันแล้ว
โอ้ อีหยังเนี่ย อีหยังน่ะ ของไผเนี่ยของพ่อแหลมบ่นี่ ป๊าดมึงเนี่ยพี่น้อง ต้มเนื้อต้มเนื้อโอ้กินบ่ได้ดอกข่อย ข้าแขว แม่บุญมาไปเนาะ แม่บุญ แม่บุญนะ แม่บุญยังไม่มานะเนี่ย อันนี้ยังไม่มีคน แม่บุญมาท่านมาบ่ แม่บุญมาท่านมาบ่ จันอิง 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 อาดนอนมัน นอนสลบสลายครับ บรรยากาศเช้าๆก่อนเดินทางนะครับ อ่ะเป็นกำลังใจให้กันพี่น้องนะครับ กำลังใจให้กับทีมงานเรานะครับ โอ้มีสร้างเสริมสวยพร้อม รถยังไม่มานะครับรถแม่ลำไยยังไม่มานะครับ จานสวัสดีครับ บรรยากาศก่อนเดินทางครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า รถบัสคันนั้นจะไปรับเด็กๆแล้วนะครับ กินข้าวไปจาน
นะครับ ไปหมดละ
รถแม่ลำไยไปท่านมาอยู่
เข้ามาเนี่ยว่า รอรถอยู่ตัวนี้
ฮะ
รอรถมาจะขึ้นเครื่อง
ผมโทรหาอยู่แล้วกำลังสิใกล้สิฮอดแล้ววะ
เจ้
แม่น
อ๋อครับครับครับ
อีกสักครู่นะครับอีกสักครู่ก็เดินทางแล้วนะครับ บรรยากาศสบายๆยามเช้า8 โมงเช้า9 นาฬิกาครับ โอ้โห อากาศดีนะครับยามเช้า พ่อใหญ่ดมไปไซนอ แสดงว่ายังไม่มานะนี่ สวยงามมากนะครับ เจอกันบ้านเหลื่อมนะครับวันนี้ อำเภอเมืองจังหวัดอุดร ซอดแจ้ง ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง เต้ยเสดิร์ดเต้ยเสดิร์ดเต้ยเสดิร์ด อันนี้ โซเฟอร์หนุ่มไฟแรงนะครับ โอ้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 
อยู่ออกกัน
พระเยซูไปใส่เหรอ
ว่ายังสุกยังบ่มาครับ
พระเยดมกับพระท่านมา
ยังไม่เคยมา
ปาด
ได้กลับบ้านบ่ครับหยุด2-3 มื้อน่ะมีบอก
หากกลับมือวันที่24ไปแล้วหนึ่งคันนะครับไปแล้วหนึ่งคัน ไปแล้วหนึ่งคันนะครับ เตรียมข้อมูลให้พี่น้อง ชาวจังหวัดอุดรครับ รับรองบ่ได้นั่งนะมื้อแลง คืนนี้รับรองไม่ได้นั่งนะครับ โอ้พี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ แต่ว่าเขาบอกว่าบางหม่องฝนตก เขาบอกว่าบางหม่องนะฝนตกนะครับ ขอบคุณแฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม ที่เขามา เบิ่งมาชมแล้วก็ Subscribe นะครับผม ซอยกันพี่น้อง เบิ่งติดตามไปกันเรื่อยๆนะครับ สาวน้อยอยู่ที่ไหนช่องกานต์ชัยก็อยู่ที่นั่นแหละพี่น้อง ทีมงานเฮาอยู่หม่องใดช่องกานต์ชัยก็อยู่หม่องนั้นนะครับผมให้พี่น้องติดตามเบิ่งตลอด นะครับว่าความเคลื่อนไหว ว่าสิเป็นการตั้งเวที วัดแคบบอนะครับ วัดแคบบอโรงเรียนแคบบอนะครับติดตามได้ในช่องกานต์ชัย ₺OFFICIAL นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจครับตอนนี้51,000 กว่า Subscribe แล้วนะครับ แต่ว่าโควิดมาอีกแล้วพี่น้องโอ้ยเงือดไหล เงือดไหลเงือดไหล เจอกันที่อุดรครับ บ้านเหลื่อม บ้านเหลื่อมนะครับ บ้านเหลื่อม บ้านเหลื่อมนะครับ มาแล้ว โชเฟอร์สุดหล่อมาแล้วครับ พี่สุขคนเดิมนะครับ พี่สุขหัวใจเดิม หรือว่าพี่สุข <laughs> คนเก่า
มันไล่สิน มันไล่สิน
<laughs> อ้าว ไปกินหยังมาคือจ่อยลง จ่อยขึ้น จ่อยขึ้น เงือดหลาย
พิซซ่า พิซซ่า
โอ้ พิซซ่าเฮ็ดเส้นแล้ว บอกว่าอย่ากินหลายพิซซ่านั่น ขอบคุณพี่น้องอีกเทื่อหนึ่งเด้อครับผม กำลังใจ กำลังใจ ครับ โดมนะครับ โดม เมื่อคืนนี้แมวรานะครับ เมื่อคืนนี้แมวรา แมวรานะครับ โอ้ ไปใส่ผู้บ่าว ผู้บ่าว
ครับผม
โอ้ ครับผม <laughs>
เอาพัดลมพอ ฉันอยากเขาบอกพัดลมไปให้ฉัน
ผู้บ่าว ผู้บ่าวคือผมยาวครับ คือพี่เป้ให้หรอกเนาะ เออ คืออีหลีว่ะ อ่ะ พี่น้องครับ อยู่ดีมีแฮงสุขุสุขคน พ้อกันมื้อแลงครับ บ้านเหลื่อมอุดรธานีนะครับ นะครับผม เดี๋ยวเตรียมตัวเดินทางก่อนนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องนะครับผม อยู่ดีมีแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางปลอดภัยสู่ผู้สู่คนครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง ครับผม